BMW E หกสิบ นะครับ ปี สองพันห้า นะ คันนี้นะครับเป็นตัว ไอ เอส อี นะครับ ตัวท็อป ราคานะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แพง แต่ว่าคันนี้เครื่อง เอ็ม ห้าสิบสี่ นะครับ เป็นเบนซินนะครับ ถ้าเทียบกับของแต่งที่มีมาในคันนี้นะครับ แล้วก็สภาพความสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์หรือว่าเป็นตัวบอดี้เขานะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ถูกมากนะครับ fitment เป๊ะๆ แล้วก็สภาพพร้อมใช้เก็บงานมาเรียบร้อยแบบคันนี้นะครับ มาดูคันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังรับประกันเลยครับ
Still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope.
สวัสดีครับพวกผมนะครับเวจาก Way Auto นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถ BMW E หกสิบ นะครับ ปี สองพันห้า นะ คันนี้นะครับเป็นตัว ไอ เอส อี นะครับ ตัวท็อป เครื่อง เอ็ม ห้าสิบสี่ นะครับ เป็นเบนซินนะครับ อ่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมขอเปิดราคาไว้เลยนะครับ ต้นคลิปเลย คันนี้นะ ราคานะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แพงกว่าในท้องตลาดนะครับ ประมาณแสนบวกลบนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าคันนี้ทำไมถึงแพงนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเทียบกับของแต่งที่มีมาในคันนี้นะครับ แล้วก็สภาพความสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์หรือว่าเป็นตัวบอดี้เขานะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ถูกมากนะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับ ชุดแต่ง เอ็ม ห้า นะครับ แท้ทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น accessory ภายนอกนะครับ หรือว่าภายในเนี่ย ก็ได้เจ้าของเก่าก็ได้ทำการแบบว่าย้าย ก็เหลือแค่เครื่องกับช่วงล่างนะครับที่ไม่ใช่นะ อ่ะเดี๋ยวพูดนิดนึงนะครับสำหรับ อี หกสิบ นะครับคันนี้นะครับ อาจสมมุติว่า เพื่อนๆนะครับที่ชอบบอดี้ อี หกสิบ นะหาบอดี้ อี หกสิบ สวยๆนะครับมาทำสักคันหนึ่งเนี่ย ราคาเนี่ยผมว่ามันน่าจะอยู่ประมาณสัก เอาสวยๆนะปีประมาณนี้เครื่อง เอ็ม ห้าสิบสี่ นะครับก็น่าจะอยู่สักประมาณ สามแสนห้าหมื่น แล้วถ้าเอามาทำเองเนี่ยทำแบบคันนี้นะผมบอกเลยว่าเกินไปเยอะ ห้าแสน ก็ไม่อยู่ ผมจึงบอกว่ารถคันนี้ มันถูกราคามันไม่ได้แพงเลยนะครับ ถ้าใครที่ชอบนะครับ อี หกสิบ แต่งครบๆแบบนี้นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าแต่งครบจริงๆเพราะว่า ไม่สามารถที่จะไปตกแต่งอะไรเพิ่มแล้ว ถ้าในความคิดผมนะถ้าให้สวยขึ้นเนี่ยเปลี่ยนไฟหน้าหลัง เป็น แอล ซี ไอ ก็จะดูสวยขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยคันนี้มีมาเต็มแล้วจริงๆงั้นเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่าของแต่งคันนี้ มีอะไรบ้างมีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับตามมาเลยครับ เริ่มจากด้านหน้า กันชนนะครับกันชนหน้า เอ็ม ห้า แท้นะครับ กันชนหน้า เอ็ม ห้า คันนี้แท้นะครับ ข้าง หน้าหลังแท้นะครับอันนี้ ล้อนะครับล้อสิบเก้าล้อ เอ็ม ห้า นี้ก็ล้อแท้นะครับ ยางโตโยปียี่สิบนะครับ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยว side skirt ข้างก็คือว่าคันนี้กันชนหน้ากันชนกันชนท้าย สเกิร์ตข้างแก้มฝากระโปรงนะครับมาทั้งชุดนะครับฝากระโปรงหน้าด้วยนะครับน่าจะอันนี้ ของมาทั้งชุดนะครับ ไฮไลท์อย่างหนึ่งนี่ กระจก เอ็ม ห้า นะครับอันนี้แพงมากถ้าคนเล่นจะรู้เลยว่า เดี๋ยวพับให้ดูนิดนึง เท่มากนะครับ แท้นะครับคันนี้ ราคาโหดอยู่ อ่า ก็เดี๋ยวให้กล้องแพนมาดูนะครับสภาพรอบคันด้วยนะครับของรถคันนี้นะบอดี้บางเดิมทั้งคันนะครับสี เดิมๆนะครับ ล้อ เอ็ม ห้า หน้าแปดครึ่งหลังเก้าครึ่งนะครับสวยมาก แล้วรถคันนี้จัด fitment มาแล้วนะครับ สวยเลยแล้วก็ขับ ไม่ติดเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับที่เห็นเลยก็คือกันชนท้าย ท่อคู่นะครับท่อนี้เป็นท่อบ้านเรานะ ฝาโปร่งท้ายด้วยนะครับคันนี้เพราะว่า ฝากระโปรงท้าย เอ็ม ห้า เนี่ย มันจะไม่มีรูกุญแจ ถ้าตัวธรรมดามันจะมีรูกุญแจอยู่ตรงนี้ แล้วตรงช่องเนี่ย มันจะไม่มีอย่างนี้ มันจะไม่มีช่อง มันก็จะเรียบเรียบไปเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดานะ อันนี้ก็ย้ายมาครบๆเลยนะครับ อ่า สีรอบคันพร้อมใช้นะครับ รถบางเดิมนะครับ คันนี้สีเทาเดิมๆ บอดี้สวยมากนะครับ ประวัติเจ้าของเก่าประวัติ การซ่อมบำรุงรักษาก็ ดูแลมาดีนะครับ อ๋ออีกนิดนึงอีกนิดนึง รถคันนี้มีสลูปด้วยนะครับ ก็เป็นสลูปของ เอ็ม ห้า เหมือนกันนี่นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูสักนิดนึง กระดกได้นะครับอันนี้ แล้วก็ อ่า เป็นหลังคามูนรูฟนะครับ ส่วนตัวผมชอบมาก ดีเลย ปิดอ่านี่นะครับ ดี เอาไว้ พาครอบครัวนะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวทะเลนี่ ดีมากขับรถกินลมสำหรับคันนี้นะครับครบจริงๆเห็นไหมผมบอกแล้วว่าคันนี้ของแต่ง เต็มมากๆที่ดูไปคือของแท้ทั้งหมดนะครับรถคันนี้นะครับแค่ของแต่งก็คุ้มแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่าภายในคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับภายในของ อี หกสิบ คันนี้กันนะครับ คันนี้นะครับเจ้าของเก่าเนี่ยได้ย้ายนะครับภายในมาเป็นตัวของ เอ็ม ห้า นะครับสเปคยูโรนะครับ ก็ทั้งหมดเลยนะที่เห็นเนี่ยก็คือเบาะแผงประตูคอนโซล หลังคา พวงมาลัย ผ้าแผงลำโพงด้านหลังก็คือ ทั้งหมดอ่า ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สภาพภายในคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็สภาพภายในคันนี้นะครับเบาะ หรือว่าแผงประตูทุกอย่างเนี่ยอยู่ในสภาพที่สวยเลยนะครับเพราะว่า ของที่ย้ายมาเนี่ยก็เขาได้สภาพที่สวยมานะครับ <coughs> พวงมาลัยคันนี้ก็เป็น เอ็ม ห้า มี Paddle Shift นะครับ ราคาแรงเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ ก็มีสลูปก็ที่ผมพูดไปแล้วแหละ ก็เอางี้เดี๋ยวให้กล้องแพนดูดีกว่า ว่าสภาพเป็นไงบ้างนะครับอ่าเริ่มจากทางคอนโซลกลางไปเลย มา Trim ถ้าเป็นตัว เอ็ม ห้า เนี่ยนะครับ trim มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นแบบ trim ไทเทเนียมนะครับเป็นสีเงินเงินแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น อี หกสิบ ทั่วไปก็จะเป็นลายไม้นะครับ trim ไทเทเนียมเนี่ยผมว่ามันก็ให้อารมณ์สปอร์ต ภายในดำ trim ไทเทเนียมให้อารมณ์สปอร์ตเลยนะครับ เบาะของ เอ็ม ห้า เนี่ยเป็นดึงน่องแล้วก็ นั่งเนี่ยโอบกระชับดีนะครับ พวงมาลัย อ่าอันนี้ก็ปรับไฟฟ้านะครับขึ้นลงเข้าออกทั่วทั่วไปเหมือนกันนะครับ คันนี้ก็เป็นตัว ไอ เอส อี นะครับเป็นตัวพวงมาลัย Active แล้วก็ rack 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 เนี่ยตัว Active เนี่ยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ใช้ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์คันนี้เป็น เอ็ม ห้า นะครับเป็นไมล์สองชั้นด้วยนะครับเป็นไมล์กิโลกับเป็นไมล์นี้นะครับ เวลาเรานั่งขับแล้วเนี่ยให้อารมณ์ ของความสปอร์ตมากเลยนะครับแล้วก็เสียง ที่ดุดันของท่อคู่คันนี้นะครับ มันมากบอกเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ห้องโดยสารทางด้านหลังกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารนะครับทางด้านหลังกัน โอ้โห legroom เหลือ เกือบเกือบสองกำปั้นเลยครับ กว้างมากสำหรับ อี หกสิบ นะ Headroom นี่ก็ประมาณกำปั้นหนึ่งนะครับ อี หกสิบ เนี่ยเป็นรถที่ผมว่านั่งห้องโดยสารเนี่ย ทำได้ดีเลยนะครับกว้างนั่งสบายนะครับ ด้านหลังเนี่ยโอ้โหแบบสบายมาก อืม แล้วคันนี้มีสลูปนะครับมันก็จะ เวลาเรานั่งหลังเนี่ยแล้วถ้าเปิดสลูปเนี่ยมันจะดู ห้องโดยสารมันก็จะดูโล่งโปร่งขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ รู้สึกว่ามันไม่อึดอัดนะ ก็นี้นะครับเป็นเท้าแขน เท้าแขนใหญ่มากนะครับตัว อี หกสิบ เนี่ยผมชอบชอบมาก เนี่ยมีมือที่วางมือมีอะไรเนี่ยครับ มีที่เก็บของ นี่ก็เป็นที่วางแก้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็คันนี้พวกสมุดคู่มือนะครับก็อยู่อยู่ครบนะครับอยู่ในนี้เลยนะครับ ต้องไปดูเองนะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็คันนี้นะเกียร์ผมผมพูดนิดนึงว่าเกียร์คันนี้นะครับ overhaul มาใหม่ให้ ทั้งชุดนะครับ แล้วก็เกียร์เนี่ยผมรับประกันให้ หก เดือนนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปถ้ามีปัญหา ระหว่างนี้ก็คือเอาเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เกียร์ overhaul ไปแล้ว แล้วก็พวกชุดสมองเกียร์อะไรเงี้ยครับทำเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปใช้เนี่ยสบายใจได้เลยนะครับ ใช้ยาวๆเลย คันนี้ก็ เป็นรถที่ หนึ่งเนี่ยมีเสน่ห์มากๆนะครับ ขับเนี่ยยังดูสวยอยู่เลยนะครับ แล้วก็มันได้เป็นชุดแต่งแท้ด้วยทั้งคันนะครับ ภายในก็เป็น เอ็ม ห้า แล้วก็เกียร์ แล้วก็เครื่องเครื่องเกียร์สมบูรณ์มากนะครับ body ดีเลยนะครับ บางเดิมทั้งคัน ก็ถ้าใครหา อี หกสิบ ที่ เอาว่าซื้อไปใช้ได้เลย ไม่ต้องไปตกแต่งหรือว่าไม่ต้องไปแทบจะไม่ต้องไป maintenance อะไรเพิ่มเลยนะครับ ก็คันนี้ผมบอกเลยว่า น่าสนใจ อยากให้มาดู อยากให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบมาดูคันจริงนะครับ มีเสน่ห์จริงๆ แล้วก็สมบูรณ์ขับดีมากนะครับ ช่วงล่างเนี่ยเก็บมาหมดแล้วนะครับ โช้คใหม่ สปริง เอช แอนด์ อาร์ เตี้ยน้อยนะครับ เบิกใหม่นะครับ จานเบรก ผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่นะครับ พร้อมใช้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ รถ อี หกสิบ คันนี้เลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็เอาตัว อี หกสิบ นะครับ คันที่แต่ง เอ็ม ห้า นะครับ มาลอง test มาวิ่งดูนะครับ ก็รถคันนี้เพิ่งทำเกียร์เสร็จนะครับ เกียร์ก็ overhaul ให้นะครับ ทั้งชุดนะครับ สมองเกียร์ก็ทำใหม่นะครับ ก็จากที่ขับเนี่ย เกียร์เปลี่ยนนิ่มครับ เปลี่ยนนิ่มมาก เกียร์ไม่มีปัญหาเลย ขับดีมากนะครับ feeling ในการขับรถคันนี้ ผมว่ามันให้ความรู้สึกที่ ดูสปอร์ตมากกว่าตัว อี หกสิบ ตัว ธรรมดานะ ตัวที่ไม่ได้แต่งนะครับ เพราะว่าคันนี้ภายในเนี่ย เจ้าของเก่าเขาก็ยกภายในของ เอ็ม ห้า มาใส่นะครับ ก็จะมีเบาะหน้าหลังแผงประตู ก็พวกคอนโซลนะครับ พวงมาลัย โดยเฉพาะตัว พวงมาลัย เอ็ม ห้า เนี่ย ผมว่ามันจับกระชับมือเลย นี่ใช้กล้องดู เนี่ยมันจะตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะอ้วน อ่า ตรงเนี้ย พอเราจับปุ๊บมันจะขับเรารู้สึกว่า กระชับมือมากนะ ผมว่าดี ดีเลย แล้วคันนี้เป็น Paddle Shift นะครับ พวงมาลัย Paddle Shift ถือว่าพวงมาลัยนี้แพงนะ แล้วก็ ภายในคันนี้ก็ให้ความสปอร์ตนะครับ แล้วก็คันนี้ ได้เรือนไมล์ เอ็ม ห้า ด้วย เป็น เป็นเรือนไมล์สองชั้นนะครับ พอขับแล้วมันก็ให้ความรู้สึกว่าเออดูซิ่งดีนะ คันนี้ ถ้าใครที่ชอบรถ เสียงโหดๆค้างๆหน่อย ก็น่าจะถูกใจนะครับ เพราะว่า เอ่อคันนี้เป็นท่อตีออก ตีออกสองเลย ไม่มีพักกลางนะครับ แต่ถ้าใครที่ชอบรถเสียงเงียบเนี่ย ไม่ตอบโจทย์บอกเลย ก็ค่อนข้างที่จะดังพอสมควร แต่ว่าผมมีหม้อพักกลางของเดิมเขาอยู่นะ ถ้า ใครซื้อไปแล้วรู้สึกว่าเสียงมันมันดังมากไปก็ใส่พักกลางได้ครับ เสียงมันก็จะเบาลงแล้วมันก็จะออกนุ่มๆ อ่า แต่ถ้าใครที่ชอบเสียงแบบ โหดๆแผดๆหน่อย ถูกใจแน่นอนคันนี้นะครับ คันนี้ช่วงล่างนะครับ อ่า เป็นสปริง เอช แอนด์ อาร์ เตี้ยน้อยนะครับ ขับสบายแต่ว่า จัด fitment มาเนี่ยเป๊ะเลย feeling ในการขับผมว่า ไม่กระด้างเลย แล้วก็โช้คเนี่ยก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ช่วงล่างคันนี้เพิ่งเก็บงานมา แน่นมาก ขับดีมากนะครับ ก็ feeling โดยรวมคันนี้ผมว่า ขับแล้วรู้สึกว่าผมชอบนะ มันดูสปอร์ตดี อีกอย่างหนึ่งนี่ไฮไลท์เลย มี moonroof นะครับ ก็เป็นหลังคาสลูปของ เอ็ม ห้า นะครับ ก็เจ้าของเก่าก็ยกมาทั้งชุดเลยนะครับ เปิดได้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนิดนึงก็ได้ แต่ตอนนี้บ่ายสี่นะครับ ก็ร้อน นี่ให้กล้องแพนดู เปิดปิดได้นะครับ นี่ครับ อ่า เอาไว้ขับไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ผมว่าเข้าท่ามากๆเลยนะครับ ไปทะเลไปอะไรอย่างงี้ก็รับลมได้เลยนะ แต่ถ้ามันร้อนเนี่ยเราก็ปิดนี่ตรงนี้ ม่าน ก็ถือว่าคันนี้นะครับ ผมชอบเลย ของแต่งที่ให้มากับรถคันนี้ถือว่าเยอะมาก แล้วก็ความสมบูรณ์ของรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ผมก็ทำแล้ว อันนี้สมบูรณ์แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัวถังสภาพทุกอย่างของคันนี้ดีเลยครับ ดีเลย ถ้าไม่นับของแต่งด้วยนะ คันนี้ก็ยังถือว่าเป็น อี หกสิบ ที่สภาพสวยเลยนะครับ ใครซื้อไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไร เอาไปใช้ได้เลยครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ อี หกสิบ ที่แต่งครบๆแบบนี้นะครับ ชุดแต่งแท้ๆทั้งคันแบบนี้นะครับ ก็ลองมาดูนะครับ ลองมาดูคันนี้ลองมาลองขับได้นะครับ ผมอยากให้มาเห็นคันจริงมากกว่า มาลองขับดู น่าจะชอบเพราะรถคันนี้มีเสน่ห์มากนะครับ ก็ฝากไว้ครับ คันนี้นะครับ ใครหา อี หกสิบ แต่งครบๆ ฝากไว้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ บี เอ็ม อี หกสิบ คันนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ผมก็ขึ้นไว้นะครับที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ รถคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าสภาพเนี่ยสมบูรณ์พร้อมใช้จริงๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในต้นๆคลิปแล้วนะครับ ว่ารายละเอียดทำอะไรมาบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่หารถที่แต่งมามีทรงสวยๆนะครับ fitment เป๊ะๆ แล้วก็สภาพพร้อมใช้เก็บงานมาเรียบร้อยแบบคันนี้นะครับ มาดูคันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังรับประกันเลยครับ ก็รถคันนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ โทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ทางเรามีบริการรับจัดให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวนะครับ ลาไปก่อนแล้วนะครับ ส่วน อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ มาให้เพื่อนๆดูกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ในวันที่ฝนเปียกๆแบบนี้นะครับ ไปก่อนแล้วครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ